สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมตีนแมวอีกครั้งหนึ่ง แล้ววันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับหนังซอมบี้ที่เรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วคนในหนังเนี่ยเขาจะจัดการกับซอมบี้ยังไง แล้วหนังซอมบี้เรื่องนี้มันจะมีความกาวหรือไม่ เราก็ต้องไปติดตามกันนะครับ กับเรื่องซอมบี้โบราณซอมบี้จีน ก่อนอื่นคลิปนี้ ผมขอไลค์จากทุกท่านแปดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ตีนแมวด้วยนะครับ
รู้นะรู้ว่าเธอก็เงียบพอดี
ดาวน์โหลด Luna M ชวนคุณมาตี้กันได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store และ Play Store อย่าลืมมาเล่นกันนะ อ้าวละครับผมก็เปิดเรื่องมาในปี สองพันสามสิบ นะครับ เรียกได้ว่าโหไกลมากๆเลย อีกสิบกว่าปี เพราะว่าตอนนี้ สองพันยี่สิบ แล้วโลกของเราเนี่ยจู่ๆก็เกิดโรคที่มันถูกๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นโรคระบาดโดยเชื้อเนี่ยนะครับมันมาจากหนู และเชื้อนี้มันก็คล้ายๆกับโรคฉี่หนูครับ มันส่งผลทำให้คนเนี่ยกลายเป็นซอมบี้แพร่เชื้อกันไปทั่วเลยนะครับ แล้วภาพเนี่ยก็ตัดมาที่แก๊งของนางเอกเนี่ยไปเที่ยวกันนะครับ ถามว่าแก๊งของนางเอกเนี่ยไปเที่ยวกันได้ยังไง ไม่โดนกัดหรอไม่กลัวซอมบี้หรือไงไปเที่ยวกันอย่างนี้เปล่าครับ เพราะว่าวันที่พวกเธอนั้นออกไปเที่ยวกัน มันเป็นวันที่เชื้อซอมบี้เนี่ยยังไม่แพร่ระบาดนะครับ แต่ตอนพวกเขากำลังจะเดินทางเนี่ยมันก็แพร่ระบาดเรียบร้อยแล้ว และในรถของเราเนี่ยก็มีนางเอก แฟนของนางเอก ชื่อสมชาย พี่แวน สมศรี สมหญิง และสมพร และในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังจะนั่งรถขับรถไปเที่ยวทางไกลกันนะครับ พวกเขาก็ไม่รู้เลยว่าตอนนี้ซอมบี้ได้แพร่ระบาดกันไปแล้วพอถึงที่หมายนะครับ นางเอกกับแฟนเนี่ยก็มาเดินเล่นกันในป่า แล้วอยู่ดีๆนางเอกเนี่ยก็เกิดสะดุดล้มเหมือนสะดุดรักขึ้น เธอก็อุทานออกมาว่าโอ๊ยอะไรอะเสียงอุทานของเธอนั้นมันดังมากทำให้ซอมบี้ในป่าเนี่ยมันได้ยินเสียงนะครับ ได้ยินเสียงของนางเอกกับแฟน จากนั้นแฟนของนางเอกเนี่ยมันก็แมนมากๆเลยนะครับโอ้ทำยังไงดีเนี่ยก็พากันวิ่งเลยนะครับ และทางฝั่งสมชายเนี่ยมันก็ไปเจอซอมบี้อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นซอมบี้ที่เรียกได้ว่ามันใส่ชุดแปลกมากๆ แปลกกว่าชาวบ้านเขา ปรากฏว่าไอ้ซอมบี้ที่มันแต่งตัวแปลกๆเนี่ยนะครับ มันเป็นซอมบี้โบราณ ไอ้พวกซอมบี้เวลธรรมดาเนี่ยยังเด็กๆนะครับ เจอซอมบี้โบราณไปแต่งตัวเท่สุดๆ และซอมบี้โบราณกับซอมบี้ทั่วๆไป มันก็พร้อมใจกันวิ่งไปไล่นางเอกครับ แฟนของนางเอกกับนางเอกเนี่ยก็พากันหนี และอยู่ดีๆนางเอกก็เกิดล้มแฟนมันก็โอ้ทิ้งสิครับจะช้าอยู่ใหญ่ ทิ้งนางเอกไม่ช่วยแล้วไม่เหลือเยื่อใยเลย และนางเอกจะทำไงล่ะครับตอนนี้โอ้โหโดนทิ้งแล้ววิ่งก็ไม่ได้ อยู่ต่อหน้าซอมบี้โบราณอีกนะครับและซอมบี้โบราณเนี่ยมันก็ได้ช่วยนางเอกเอาไว้ ใช่ครับมันได้ช่วยนางเอกแล้วก็ได้ช่วยกำจัดซอมบี้ตัวธรรมดาเนี่ยให้เสร็จไปนะครับเป็นไงล่ะซอมบี้ถือดาบฟันกัน ซึ่งสาเหตุเหตุผลที่ซอมบี้โบราณเนี่ยเขามาช่วยนางเอกไว้เพราะว่าหน้าตาของนางเอกนั้นมันละไม้คล้ายคลึงเหมือนกับเมียของเขาในสมัยก่อนชาติที่แล้วมากๆเลย เหมือนกันอย่างกับกับชาติมาเกิดทำให้ซอมบี้โบราณเนี่ยมันอยากจะปกป้องนางเอกอยากจะดูแลนะครับ ผมจะขอเรียกเขาว่าพระเอกละกัน พระเอกซอมบี้เนี่ยมันก็บอกว่า แปลว่าอยากดูแล เสร็จแล้วแก๊งของนางเอกที่เหลือเนี่ยมันก็เข้ามาช่วยตามหานางเอกนะครับ พากันตามหาจนจนเจอแล้วทุกคนเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีอาวุธครบมือเลยนะครับ สมหญิงอาวุธของเธอนั้นคือกระทะ สมศรีเนี่ยกระบองสองท่อน ส่วนพี่แว่นนี่ก็ใช้กำลังเป็นอาวุธ ส่วนน้องสมพรเนี่ยก็แอบนะครับ จากนั้นทุกคนเนี่ยก็มาเจอนางเอกนะครับ นางเอกก็ได้ไล่พระเอกเนี่ยให้หนีไป เพราะว่ากลัวว่าพระเอกที่เป็นซอมบี้โบราณเนี่ยจะมาทำร้ายเพื่อนๆของเธอ และพระเอกเนี่ยมันก็วิ่งหายไปนะครับ กลัวนางเอกไม่สบายใจ โอ้โหวิ่งใหญ่เลย และแล้วแก๊งของนางเอกเนี่ยก็ออกเดินทางนะครับ แล้วก็มาพักกันสักครู่หนึ่งพร้อมกับคุยว่าจะเอายังไงต่อในโลกที่มันมีแต่ซอมบี้แล้ว และพวกเขาก็ตัดสินใจกันออกไปหาเสบียงนะครับ แล้วก็มีซอมบี้พระเอกเนี่ยคอยตามอยู่ไกลๆเพราะว่าเป็นห่วง ตัดภาพที่นางเอกเนี่ยพาเพื่อนๆมาหาเสบียงกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ โดยนางเอกเนี่ยจะเป็นตัววิ่งล่อซอมบี้ไปอีกทางหนึ่ง สาม สอง หนึ่ง วิ่งค่ะนางเอกก็วิ่งไปเลยครับ จากนั้นแก๊งเพื่อนๆของนางเอกเนี่ยก็ไปช้อปปิ้งกันใหญ่เลยในซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วจู่ๆซอมบี้พระเอกเนี่ยก็โผล่มาหาสมศรีนะครับสมศรีก็กรี๊ดเลย พี่แว่นก็เลยตามมากระโดดถีบ สมหญิงก็กระโดดทับ โอ้โห ทับขนาดนั้นพระเอกจะตายไหม คำตอบก็คือไม่ตายนะครับ สมศรีเนี่ยก็จะมาตีพระเอก แต่ว่านางเอกเนี่ยมาห้ามเอาไว้ นางเอกก็บอก โอ้โห เอ็งทำอะไรองครักษ์กูเนี่ยโอ้ยหน้าขาววอกเลย เสร็จแล้วพวกเขาเนี่ยก็ตัดสินใจเดินทางด้วยกันนะครับ และอยู่ดีๆ ไอ้แฟนเก่าของนางเอกเนี่ยมันก็โผล่มาครับ สมชายเนี่ยสามารถรอดตายมาได้จากจักรวาลของซอมบี้เฉยเลย แล้วก็มาเดินทางพร้อมกับนางเอกไปเหมือนเดิม พอเดินทางกันมาสักพักเนี่ยสมชายก็พาสมศรีเข้าข้างทางครับ แล้วก็บอกว่าโอ้โหสมศรีน่ารักมากเธอน่ารักมาก ฉันอยากจะได้เธอแอบมากุ๊กกิ๊ก จริงๆในเรื่องเนี่ยทั้งคู่ก็แอบกุ๊กกิ๊กกันมานานแล้วนะครับ และสมศรีก็บอกว่าโอ้ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เราจะมาอัสซัมบาระแฮมกันนะครับ และจากนั้นสมชายเนี่ยมันก็จูบกับสมศรีนะครับ แบบที่เรียกได้ว่าสมศรีเนี่ยไม่เต็มใจเลย เหมือนจะไม่ถูกคอกันซะอย่างนั้น และในระหว่างที่เขากำลังจูบปากกันอยู่ ซอมบี้เนี่ยมันก็โผล่มาจากด้านหลังมาแจมด้วยครับ กัดเข้าไปที่คอของสมศรี โอ้ยโดนกัดคอ สมชายเนี่ยมันเห็นสาวโดนทำร้ายโดนกัด มันก็หนีอีกแล้วครับ ไม่อยู่แล้วทำให้ตอนนี้เหลือแต่สมศรีและพี่แว่นเนี่ยก็เข้ามาช่วยเพื่อนนะครับ พี่แว่นก็เลยเอาเลื่อยเนี่ยเข้าไปสู้ แต่ว่าไม่ทันครับ สมศรีเนี่ยโดนกัดเข้าไปแล้ว และก็กำลังจะกลายเป็นซอมบี้ แก๊งนางเอกเนี่ยก็เลยต้องหาทางหายารักษามารักษาเชื้อโรคของซอมบี้ครับเลยได้ว่าพวกเขาเนี่ยเข้าไปหายารักษาหรือวัคซีนกันที่โรงพยาบาลตอนกลางคืนนะครับโอ้โหน่ากลัวมากๆเลย สมหญิงเนี่ยก็เรียกได้ว่าบู๊แหลกเลยนะครับเอากระทะตีซอมบี้ ส่วนพี่แว่นเนี่ยก็ไปหายาอีกชั้นหนึ่งนะครับทำให้พี่แว่นเนี่ยได้เจอกับซอมบี้พยาบาลที่เรียกได้ว่าโอ้โหอัศบระหึ่มมากเลยโอ้โหคือลือแล้วพี่แว่นเนี่ยก็ต่อสู้กับซอมบี้อย่างมีความสุขเลยนะครับจากนั้นพี่แว่นเนี่ยก็เจอยารักษาวัคซีนครับแล้วก็โอ้โหพวกเราหนีกันเถอะไปไม่บอกใครเลยนะครับแล้วก็ตัดภาพมาที่สมศรีเนี่ยตอนนี้ไม่ทันแล้วครับเพราะว่าเชื้อเนี่ยมันเริ่มลามไปทั่วร่างกายแล้วให้สมศรีตอนนี้กลายเป็นซอมบี้เรียบร้อย ส่วนไอ้สมชายที่มันหนีมาคนเดียวนะครับมันก็ดันตกลงไปในหลุมที่มีซอมบี้โบราณนะครับแล้วซอมบี้โบราณเนี่ยก็พากันกัดไอ้สมชายแล้วก็เข้าสิงครับจนทำให้ตอนนี้ร่างมันเนี่ยกลายเป็นซอมบี้บอสใหญ่กันไปแล้วโอ้โหไปกันใหญ่แล้วและไอ้ซอมบี้บอสใหญ่สมชายเนี่ยมันก็มีความต้องการที่จะหานางเอกเพื่อที่จะหานางเอกให้มาเป็นซอมบี้เมียมันให้ได้ โดยเหมือนว่าไอ้สมชายเนี่ยมันจะลืมสมศรีที่เป็นซอมบี้เมียน้อยไปซะแล้ว ผมก็สงสัยว่าทำไมซอมบี้สมชายในจังหวะมันดีเหลือเกินดีทั้งเรื่อง จากนั้นซอมบี้สมชายบอสใหญ่เนี่ยมันก็มีลูกน้องซอมบี้เต็มไปหมดเลยนะครับมาเป็นฝูงเลยทีเดียว ตัดมาที่แก๊งของนางเอกกำลังออกเดินทางนะครับพวกเขาเนี่ยต้องมาเจอกับซอมบี้สมชายพากันบุกเข้ามาขโมยตัวนางเอกไป พระเอกของเราซอมบี้โบราณเห็นยังไงก็เรียกได้ว่าสู้ไม่ได้เลยทีเดียวนะครับส่วนเพื่อนๆของนางเอกเนี่ยก็เสียท่านะครับแต่ไม่มีใครโดนกัดตัดมาที่นางเอกเนี่ยก็โดนซอมบี้สมชายจับตัวมาแล้วครับแล้วก็มาลวนลามเลียๆใหญ่เลยโอ้โหน่ากลัวฮืนและแก๊งของนางเอกก็พากันมาถึงพอดีครับในจังหวะที่ซอมบี้สมชายเนี่ยกำลังจะกัดนางเอกนะครับพี่แว่นเนี่ยก็พากันเข้าไปช่วยมันก็ปาหินและไอ้สมชายมันก็เอามือปัดเพี้ยแล้วพี่แว่นก็ได้เอาเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยจะมาสับนะครับสมชายเนี่ยมันก็เอาตัวหลบพระเอกซอมบี้โบราณเนี่ยก็ได้มาช่วยนางเอกเอาไว้นะครับช่วยให้ปลอดภัยและจากนั้นพระเอกก็ช่วยนางเอกอีกครั้งโดยการจับตัวร้ายล็อกตัวครับแล้วก็พากระโดดลงหน้าผาทั้งคู่เลยทีเดียวทำให้ทั้งคู่ตัวร้ายและพระเอกเนี่ยหายไปส่วนการผจญภัยของแก๊งนางเอกตอนนี้ก็เหลือแค่พี่แว่นสมพรสมหญิงนางเอกที่ยังต้องเผชิญหน้ากับโลกของซอมบี้ต่อไปแล้วหนังก็จบลงครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังซอมบี้โบราณที่เรียกได้ว่าพระเอกชอบนางเอกเพราะว่าหน้าเหมือนกับคนรักคนเก่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากที่เข้ามาดูคลิปวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปครับสวัสดีครับ